ระหว่างวันที่ 15-17 มิถุนายน 2566 ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต จังหวัดปทุมธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลสุทธิสาร รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยคุณศุภศรยินดีสุข ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาสำนักงานอธิการบดี และบุคลากรผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้นำนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้าร่วมในกิจกรรม การเข้าค่าย IYF หรือค่ายเยาวชนนานาชาติ ซึ่งจัดโดยมูลนิธิเยาวชนสัมพันธ์นานาชาติ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อนำเยาวชนจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศไทยและต่างประเทศ มาทำกิจกรรมร่วมกันในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมภาวะผู้นำของคนรุ่นใหม่ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศไทย ให้มีคุณภาพ และมุ่งสู่ความเป็นนานาชาติ และเพื่อให้เยาวชนนั้นมีโอกาสในการค้นพบตนเอง และปรับ mindset ในการใช้ชีวิต สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจต่อกระแสสังคมในปัจจุบันและในอนาคต